จงออกไปทำดีกับนะโม ไม่ออกไปทำความชั่วจะนะโม อย่ามัวเกเรให้เสียเวลาเล่นทำดีทำดีได้ไปสวรรค์ เจ้าตูเจอจอนะโมเร่งไปสู่แดนมหัศจรรย์ทันใดเร็วเข้าดีไปไปกับนะโม
นะโม
ตอน นินทากาเล
นี่ พวกนาย ตะบี้ตะบันเดิน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกันบ้างหรือยังไงเนี่ย
ไม่นะป่วนนะโมว่าสนุกดีออกอ่ะได้เดินผจญภัยเจอโน่นเจอนี่ได้เรียนรู้อะไรตั้งเยอะแยะแน่
ใช่
แต่ตอนเนี้ย ป่วนขอนั่งพักก่อนเถอะ ได้
เจ้าหมูเจ้าจ๋อน่ะมีเมฆมีปีกบินก็ไม่ยอมใช้ งกชะมัด ปล่อยให้เจ้านายป่วนของแป๋วแหววเนี่ย เหนื่อยทำไม
ตือ ทำไมตือไม่เหาะล่ะ
ก็มันยังไม่จำเป็นนี่
จริงเหรอ หรือว่าตือเหาะช้ากว่าเมฆวิเศษของจ๋อ
ไม่จริงหรอก ตือเหาะเร็วกว่าหลังก็นุ่มกว่า
โอ้เหรอ นี่ จ๋อ ปวดได้ยินตือพูดว่า ก้อนเมฆวิเศษของจ๋อเนี่ย ไม่ได้เรื่อง ปวดน่ะได้ยินมากับหูเลยนะ
แหมเจ้าตือช่างนินทานะเนี่ย เบื่อพวกนินทาไปหาผลไม้ดีกว่า
เอ้ย
ป่วนได้ยินมาว่าจ๋อตือไม่ยอมใช้ของวิเศษพาเราเหาะไปไหนมาไหน เพราะจ๋อตือขี้เกียจ เบื่อการพาพวกเราท่องแดนมหัศจรรย์
จ๋อกับตือพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ
จริงสิ
เอานี่ผลไม้
นะโมยังไม่หิวอ่ะ ไม่เบื่อบ้างเหรอที่ต้องมาดูแลนะโมแบบนี้ ถ้าไม่อยากดูแลนะโมก็บอกมาตรงๆเลย
ชอบกลแฮะ ปกตินะโมไม่เคยขี้น้อยใจแบบนี้นะ ต้องได้ยินอะไรผิดๆมาแน่ๆ
โอ้โหช่วยด้วย อันนี้ออกจากปากข้าเถอะ จะกินอะไรก็ไม่ได้ หิว หิว เอาออกจากปากข้าเถอะโอ้ย
เปรตพวกนี้ไปทำผิดอะไรมานะถึงได้ถูกตะกร้อเหล็กไฟครอบปากแบบนี้น่ะตั้งสตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปดีกว่า
โอมเพียง นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ นะโมจงคิดสิ่งดีนะโมจงทำความดีละชั่วให้เกิดสิ่งดีตั้งสติตั้งนะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
เจ้ามีอะไรสงสัยหรือนะโม ก็เมื่อกี้พวกเรานั่งอยู่ดีๆก็มีเปรตโผล่ขึ้นมา เขาถูกตะกร้อเหล็กไฟครอบปากด้วยดูทรมานมากเลยครับ อ๋อ เจ้าเปรตพวกนั้นตอนเป็นมนุษย์ ก็ชอบนินทาผู้อื่นให้ได้รับความอับอายได้รับความเดือดร้อน พอตายมาก็ต้องโดนลงโทษ ด้วยตะกร้อเหล็กไฟร้อนๆเผาไหม้แบบนี้ละจ้ะ
แค่เมาสนุกสนุก โดนลงโทษขนาดนี้เลยเหรอ
การนินทาผู้อื่นมีแต่สิ่งที่ทำให้คนถูกนินทาเขาเสียหายเสียชื่ออับอายถ้าหากมีคนมานินทาเจ้า และไม่ใช่เรื่องจริง พวกเจ้าจะชอบไหม ในเมื่อพวกเจ้ารู้โทษของการนินทาแล้ว ก็จงอย่าทำนะเด็กๆ การนินทาว่าร้ายคนอื่นเขา เป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกไม่ควร เพราะจะก่อให้เกิดความบาดหมาง และก็ผิดใจกันได้นะจ๊ะเด็กๆอย่าหาทำนะจ๊ะ